ค่ำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ได้มีการจัดพิธีแต่งงานแบบส่วนตัวขึ้นณโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งเจ้าบ่าว ซึ่งเป็นนักธุรกิจท้องถิ่น วัย สามสิบสอง ปีเพิ่งพบกับเจ้าสาววัย ยี่สิบแปด ปีจากต่างรัฐผ่านเพื่อนฝูงญาติของทั้งสองฝ่ายได้เข้าร่วมงานฉลองนี้ด้วยทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันช่วงเวลาแห่งความสุขเริ่มต้นจากเหตุการณ์อันน่าเศร้าและไม่คาดคิด ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่มาร่วมงานเจ้าบ่าวไมเคิลแฮร์ริสเป็นชายวัย สามสิบสอง ปีเจ้าของธุรกิจก่อสร้างขนาดเล็กแต่กำลังเต บิบโตในเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสเขามีชื่อเสียงในหมู่เพื่อนร่วมงานว่าเป็นคนที่มีวินัยและมุ่งมั่นในการสร้างธุรกิจ และพัฒนาความมั่นคงทางการเงินไมเคิลอาศัยอยู่คนเดียว ในทาวน์เฮาส์ที่เขาซื้อไว้เมื่อสองปีก่อนเขาเป็นที่รู้จักในเรื่องการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมักวางแผนการใช้จ่ายอย่างละเอียดเพื่อนๆต่างบรรยายว่าเขาเป็นคนสุภาพแต่บางครั้งก็อารมณ์ร้อนเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่าสิ้นเปลืองหรือขาดความรับผิดชอบเจ้าสาวซารามิเชลเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีเดิมที่มาจากเมืองโอคลาโฮมาซิตี้เธอทำงานเป็น นักออกแบบกราฟิกอิสระรับงานจากลูกค้าหลายรายทางออนไลน์ซารามีบุคลิก ที่เป็นมิตรและชอบเข้าสังคมโดยมักจะโพสต์เรื่องราวชีวิตประจำวันและกิจกรรมต่างๆของเธอบนโซเชียลมีเดียเธอเคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เช่ากับเพื่อนร่วมห้องก่อนที่จะได้พบกับไมเคิลเพื่อนๆของเธอเล่าว่าซาราใฝ่ฝันที่จะเดินทางท่องเที่ยวและใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายและเธอหวังว่าจะหาคู่ชีวิตที่บรรลุเป้าหมายเดียวกันได้ไมเคิลและซาราพบกันครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในงานวันเกิดของเพื่อนที่เมืองฟอร์ตเวิร์ธทั้งคู่ได้รู้จักกันผ่านคนรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยการไปทานอาหารเย็นบ่อยๆไปเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์และพูดคุยกันทุกวันในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ไมเคิลขอแต่งงานและซาราก็ตอบรับโดยไม่ลังเลพิธีแต่งงานมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงประมาณ สี่ เดือนหลังจากที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกพิธีแต่งงานถูกวางแผนให้เป็นงานส่วนตัวเล็กๆมีแขกประมาณ สามสิบ คนส่วนใหญ่เป็นญาติสนิท และเพื่อนสนิทจากทั้งสองฝ่ายสถานที่จัดงานเป็นโรงแรมเล็กๆในดัลลัสที่เลือกสรรความสะดวกสบายและความพร้อมพิธีเริ่มต้นในชา วงบ่ายแก่ๆตามด้วยงานเลี้ยงอาหารค่ำมีการถ่ายภาพกล่าวสุนทรพจน์และบรรยากาศ ช่วงต้นค่ำคืนอบอุ่นและเป็นกันเองระหว่างงานเลี้ยงแขกต่างสังเกตเห็นว่าไมเคิลและซาร่ามีปฏิสัมพันธ์กันตามปกติทั้งคู่ได้พูดคุยกับแขกแบ่งอาหารและร่วมกิจกรรมงานแต่งงานแบบดั้งเดิมทั้งคู่ไม่มีสัญญาณความขัดแย้งใดๆให้เห็นชัดเจนระหว่างงานทั้งคู่ดูเหมือนจะมีความสุขกับงานยิ้มให้ถ่ายรูปและพูดคุยกับแขก เมื่อค่ำคืนดำเนินไปแขกเริ่มทยอยออกจากสถานที่จัดงานประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเหลือเพียงสมาชิกในครอบครัวที่สนิทสนมไมเคิลและซาร่าขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและจัดการเรื่องห้องพักในโรงแรมสำหรับคืนนี้ห้องพักได้รับการจัดเตรียมไว้เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจงานแต่งงานซึ่งรวมถึงแชมเปญหนึ่งขวดและของว่างเล็กน้อยจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆในเวลาต่อมาซาร่าใช้เวลาช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนงานแต่งงานในการซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับและของตกแต่งสำหรับงานค่าใช้จ่ายเหล่านี้ถูกหักจากบัตรเครดิตของไมเคิลซึ่งเขาให้ไว้สำหรับค่าใช้จ่าย ยอที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานแม้ว่าไมเคิลจะตกลงที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเหล่านี้แต่ไม่กี่วันก่อนหน้านั้นมีการพูดคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับการรักษางบประมาณให้อยู่ในงบประมาณที่ตกลงกันไว้เพื่อนๆเล่าว่าในตอนนั้นการสนทนาดูเหมือนจะไม่ได้จริงจังมากนัก และทั้งคู่ดูเหมือนจะเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่มีปัญหาใดๆสถานการณ์เบื้องต้นหลังพิธีแต่งงานดูเหมือนจะสงบ และเป็นเรื่องปกติของคู่บ่าวสาวพวกเขากลับไปที่ห้องสวีท ในโรงแรมเพื่อพักผ่อนหลังจากวันอันยาวนานไม่มีการบ่งชี้ต่อสาธารณะถึงข้อโต้แย้งหรือปัญหาใดๆณจุดนั้น อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องนั้นในคืนนั้นได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลและนำพาค่ำคืนนั้นไปสู่จุดจบอันน่าเศร้าอย่างกระทันหัน หลังจากงานเลี้ยงฉลองวิวาห์จบลงไมเคิลและซาร่าก็กลับไปยังห้องสวีทของโรงแรมที่จัดไว้ให้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจงานแต่งงานห้องพักตั้งอยู่บนชั้นเจ็ดมองเห็นวิวเมืองภายในห้องพนักงานโรงแรมได้วางขวดแชมเปญไว้บนโต๊ะพร้อมกับแก้วสองใบและผลไม้จานเล็กๆทั้งคู่เข้ามาในห้องประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาทั้งคู่ดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยหลังจากวันอันยาวนาน ตอนแรกบรรยากาศดูผ่อนคลายไมเคิลถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกวางบนเก้าอี้และเริ่มถอดเนคไทออกซาร่าเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อล้างเครื่องสำอางพวกเขาพูดคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับงานแต่งงานเล่าว่าพิธีเป็นไปอย่างราบรื่นและแขกดูมีความสุข หลังจากซาร่ากลับจากห้องน้ำเธอเปิดแชมเปญและรินใส่แก้วสองใบเธอแนะนำให้พวกเขาถ่ายรูปด้วยกันสองสามรูปก่อนเข้านอนไมเคิลเห็นด้วยและถ่ายรูปหลายรูปโดยใช้โทรศัพท์ของซาร่า สัญญาณแรกของความตึงเครียดปรากฏขึ้นเมื่อไมเคิลสังเกตเห็นการแจ้งเตือน จากธนาคารในโทรศัพท์ของเขาการแจ้งเตือนแสดงยอดค้างชำระกว่า สองพันห้าร้อย ดอลลาร์จากร้านบูติกหรูแห่งหนึ่งในวันนั้นไมเคิลถามซาร่าเกี่ยวกับการซื้อครั้งนี้เพราะเขาจำไม่ได้ว่าอนุมัติไปแล้วซาร่าอธิบายว่าเธอไปที่บูติกในตอนเช้าก่อนพิธีเพื่อซื้อเครื่องประดับเพิ่มเติมสำหรับชุดของเธอและของขวัญสำหรับญาติคนหนึ่งของเธอ เธอเสริมว่าเธอตั้งใจจะเล่าให้เขาฟังในภายหลังแต่วันนั้นยุ่งมาก ไมเคิลเตือนซาร่าถึงการพูดคุยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการรักษาค่าใช้จ่าย ให้อยู่ในงบประมาณที่ตกลงกันไว้ก่อนงานแต่งงานซาร่าตอบว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของพวกเขาและเธอรู้สึกว่าการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อให้โอกาสพิเศษนั้นสมเหตุสมผลเธอกล่าวว่าเธอไม่คิดว่าการซื้อของจะเป็นปัญหาบทสนทนาเริ่มเปลี่ยนน้ำเสียงไมเคิลแสดงความไม่พอใจกับจำนวนเงินที่ใช้จ่ายและความจริงที่ว่าเขาไม่ได้ปรึกษาหารือกันล่วงหน้าซาร่าบอกเขาว่าเธอรู้สึกว่าเขาเข้มงวดเกินไปและไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะโต้เถียง ไมเคิลยืนยันว่าพวกเขาจำเป็นต้องพูดคุยเรื่องนี้เพราะเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก จากคำให้การในภายหลังของแขกโรงแรมในห้องใกล้เคียงได้ยินเสียงที่ดังขึ้นประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเสียงนั้นเป็นเสียงของชายและหญิงกำลังโต้เถียงกันซึ่งฟังดูเหมือนการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงแต่ก็ยังคงเป็นการพูดจากันไม่มีเสียงการเผชิญหน้าทางกายภาพใดๆในขณะนั้นภายในห้องไมเคิลถามซาร่าเพิ่มเติมถามว่า มีของที่ซื้อเพิ่มเติมอีกหรือไม่ซาร่าลังเลก่อน จะยอมรับว่ามีการเรียกเก็บเงินเพิ่มในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับค่าแต่งหน้ารองเท้าและค่าอาหาร ค่ำกับเพื่อนๆทั้งหมดอยู่ในบัตรใบเดียวกันค่าใช้จ่ายเหล่านี้เมื่อรวมกับการซื้อของที่ร้านบูติก มีมูลค่ารวมกว่า สี่พัน ดอลลาร์ไมเคิลแสดงอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดโดยระบุว่าเขาพยายามอย่างหนักเพื่อจัดการการเงินและการใช้จ่ายโดยไม่ปรึกษาหารือกันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ซาร่าโต้แย้งโดยบอกว่าเธอรู้สึกว่าถูกควบคุมและถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการตัดสินใจที่เธอเชื่อว่าไม่มีอันตรายในบริบทของงานแต่งงานของพวกเขาการสนทนาเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อทั้งคู่เริ่มพูดเสียงดังขึ้นซาร่าเดินไปที่กระเป๋าเดินทางของเธอบอกว่าเอ ทอต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าและพักผ่อนไมเคิลพูดตามและยังคงแสดงความหงุดหงิดของเขาต่อไปในบางช่วงระหว่างการโต้เถียงซาร่าบอกเขาว่าเธอจะออกจากโรงแรมและไปพักกับเพื่อนถ้าเขาจะยังคุยเรื่องนี้ต่อไป ไมเคิลบอกเธอว่าการเดินออกไปในคืนแต่งงาน จะเป็นการไม่ให้เกียรติและจะทำให้เรื่องแย่ลงไปอีกซาร่าตอบว่าเธอไม่อยากค้างคืนโดยให้คนอื่นมาสั่งสอนเรื่องเงินพยานเล่าในภายหลังว่าได้ยินเสียงดังอาจเป็นวัตถุหล่นลงพื้นหลังเที่ยงคืนไม่นานแหล่งที่มาของเสียง ยังไม่ได้รับการยืนยันในตอนนั้นแต่การสืบสวนในภายหลังได้บันทึกไว้ ในขั้นตอนนี้ความขัดแย้งได้เปลี่ยนจากความไม่เห็นด้วยเรื่องการใช้จ่ายไปสู่การโต้เถียงในวงกว้างเกี่ยวกับความเคารพความไว้วางใจและการสื่อสารทั้งสองฝ่ายไม่พอใจและดูเหมือนจะไม่มีใครยอมลดระดับความรุนแรงลงประมาณเวลาประมาณศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีการสนทนาได้ดำเนินมาถึงจุดที่ทั้งคู่ยืนอยู่ใกล้เตียงยังคงพูดคุยกันอย่างดุเดือดการโต้เถียงซึ่งเริ่มต้นจากเรื่องการเงินได้สร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดและไม่มั่นคงในห้องสถานการณ์เช่นนี้ปูทางไปสู่เหตุการณ์ที่จะตามมาเหตุการณ์จะบานปลายเกินกว่าจะเป็นเพียงการโต้เถียงด้วยวาจา และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ก่อนที่ค่ำคืนจะจบลงหลังจากการสนทนาใกล้เตียงไมเคิลและซาร่าได้นั่งลงที่คนละจุดในห้องสวีทของโรงแรมไมเคิลนั่งที่โต๊ะเล็กริมหน้าต่างขณะที่ซาร่านั่งอยู่บนขอบเตียงเลื่อนดูโทรศัพท์ของเธอบรรยากาศในห้องตึงเครียดและเงียบงันอยู่หลายนาทีโดยไม่มีใครพูดอะไรไมเคิลทำลายความเงียบด้วยการถามซาร่าอีกครั้งว่าเธอเข้าใจไหมว่าทำไมเขาถึงอารมณ์เสียซาร่าตอบว่าเข้าใจแต่เธอก็รู้สึกว่า เขากำลังแสดงออกมากเกินไปเธออธิบายว่าเธอเชื่อว่าโอกาสพิเศษควรมีความยืดหยุ่น ในการใช้จ่ายบ้าง ไมเคิลตอบว่าเขาไม่ได้ต่อต้านการใช้จ่ายในโอกาสพิเศษแต่ควรพูดคุยกันล่วงหน้าเกี่ยวกับการซื้อของจำนวนดังกล่าวน้ำเสียงของการสนทนายังคงรุนแรงไมเคิลกล่าวว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่เปิดเผยถือเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีขณะที่ซาร่ายืนยันว่าปฏิกิริยาของเขาทำให้ค่ำคืนนั้นไม่น่าอภิรมย์โดยไม่จำเป็น จากนั้นไมเคิลจึงขอตรวจดูใบเสร็จรับเงินของสินค้าทั้งหมดที่เธอซื้อไปในสัปดาห์นั้นซาร่าบอกว่าเธอไม่ได้นำใบเสร็จเหล่านี้มาด้วยเพราะส่วนใหญ่อยู่ในถุงช้อปปิ้งที่ส่งไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอแล้วเธอเสนอว่าจะนำมาให้ทีหลังไมเคิลมองว่านี่เป็นสัญญาณของการหลีกเลี่ยงและทำให้เขาตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของเธอซาร่าไม่เห็นด้วยโดยบอกว่าเธอไม่คิดว่าเขาจะอยากตรวจสอบใบเสร็จรับเงินในคืนแต่งงานการพูดคุย เริ่มวนกลับมาที่ประเด็นเดิมโดยที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีเสียงของพวกเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งพยานในโถงทางเดินให้การในภายหลังว่าพวกเขาได้ยินทั้งคู่คุยกันเสียงดังโดยที่เสียงของผู้ชายฟังดูหนักแน่นส่วนเสียงของผู้หญิงฟังดูตั้งรับซาร่าจึงลุกขึ้นยืนและเริ่มเก็บข้าวของส่วนตัวใส่กระเป๋าถือเธอบอกว่าตั้งใจจะออกจากโรงแรมไปคืนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันอีกไมเคิลลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว และเดินไปที่ประตูยืนหยัดระหว่างซาร่ากับทางออกเขาบอกเธอว่าการออกไปตอนนี้จะไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรและจะยิ่งสร้างปัญหาที่นายใหญ่ขึ้นซาร่าตอบว่าการอยู่ในห้องก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกันและเธอรู้สึกว่าจำเป็นต้องมีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อสงบสติอารมณ์ไมเคิลแนะนำให้ทั้งคู่นั่งลงอีกครั้งและพยายามพูดคุยกันอย่างใจเย็นซาร่าปฏิเสธโดยบอกว่าเธอไม่อยากคุยต่อในขณะนั้นความขัดแย้งเปลี่ยนจากปัญหาทางการเงินเป็นข้อพิพาทว่าซาร่าจะออกจากโรงแรมหรือไม่ไมเคิลยืนยันว่าเธอควรอยู่ต่อและซาร่าก็ยืนยันที่จะไปเสียงของทั้งคู่ดังขึ้นเรื่อยๆและความตึงเครียดในห้องก็เพิ่มมากขึ้นเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีพนักงานโรงแรมคนหนึ่งเคาะประตูซึ่งได้รับคำรักองเรียนจากแขกท่านอื่นไมเคิลเปิดประตูเล็กน้อยและบอกพนักงานว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีและกำลังคุยกันอยู่พนักงานคนนั้นออกไปโดยไม่เข้าไปในห้องหลังจากประตูปิดซาร่าแสดงความไม่พอใจที่สถานการณ์ตอนนี้ดึงดูดความสนใจของพนักงานโรงแรมเธอกล่าวหาไมเคิลว่าพยายามควบคุมการกระทำของเธอขณะที่ไมเคิลกล่าวหาซาร่าว่าไม่คำนึงถึงข้อตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนหน้านี้เวลา ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาทีการโต้เถียงก็กลับมารุนแรงขึ้นอีกครั้งซาร่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าต้องการให้ไปรับที่โรงแรมไมเคิลบอกให้เธอวางสายเพื่อจะถ้าได้คุยกันซาร่าปฏิเสธและการสนทนาระหว่างเธอกับเพื่อนยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายวินาทีไมเคิลพูดเสียงดังว่าการเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะเป็นเรื่องไม่เหมาะสมซาร่าวางสายไปแต่ยืนยันว่าเธอจะออกไปทันทีที่เพื่อนของเธอมาถึงไมเคิลเดินไปที่ประตูอีกครั้งบอกเธอว่าถ้าเธอต้องการออกไปพวกเขาต้องแก้ปัญหาทางการเงินก่อนซาร่าตอบว่าการพูดคุยสามารถรอไว้ได้จนถึงวันรุ่งขึ้นการสนทนาเริ่มกลายเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้น ทั้งคู่พูดคุยกันถึงความไว้วางใจความเคารพและพฤติกรรมของกันและกันไมเคิลแสดงความผิดหวังที่คืนแต่งงานของพวกเขากลายเป็นการโต้เถียงซาร่าโต้แย้งโดยบอกว่าเขาเลือกที่จะยกระดับการพูดคุยธรรมดาให้กลายเป็นประเด็นใหญ่หลังจากเวลาตีหนึ่งไม่นานเสียงของการโต้เถียงก็ดังพอที่แขกในห้องข้างเคียงจะได้ยินอีกครั้งพยานคนหนึ่งให้การในภายหลังว่าพวกเขาได้ยินเสียงโครมครามดังตามมาด้วยเสียงที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเสียงจะไม่ชัดเจนนักแต่ดูเหมือนว่าวัตถุอาจถูกเคลื่อนย้ายหรือหล่นการโต้เถียงไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงทั้งคู่ดูไม่พอใจยังเห็นได้ชัดเสียงของพวกเขาแหลมคมและภาษากายก็ตึงเครียดความขัดแย้งทางการเอ เงินที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขประกอบกับข้อพิพาทเกี่ยวกับการตัดสินใจออกจากโรงแรมของซาร่าก่อให้เกิดสถานการณ์ที่อารมณ์พลุ่งพล่านและไม่สามารถพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลได้อีกต่อไปณจุดนี้เงื่อนไขต่างๆได้ถูกเตรียมไว้ให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายยิ่งขึ้นการขาดทางออกประกอบกับอารมณ์ที่พุ่งพล่านกำลังนำไปสู่การกระทำต่างๆที่จะนำพาสถานการณ์ไปสู่จุดวิกฤตที่สุดก่อนที่ค่ำคืนจะจบลง เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้านาทีการโต้เถียงระหว่างไมเคิลและซาร่าถึงขีดสุดทั้งคู่ยืนอยู่ใกล้กลางห้องสวีทของโรงแรมพูดคุยกันเสียงดังและโบกมือไปมาความขัดแย้งเรื่องการเงินและความตั้งใจที่จะจากไปของซาร่าได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวที่ดูเดือดไมเคิลขอให้ซาร่านั่งลงอีกครั้งเพื่อพูดคุยกันซาร่าปฏิเสธโดยระบุว่าเธอไม่ต้องการพูดคุยเรื่องนี้ต่อและต้องการออกจากโรงแรมทันทีเธอเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าถือ ซึ่งวางอยู่บนเก้าอี้ใกล้ประตูขณะที่ซาร่ากำลังเดินไปที่ทางออกไมเคิลก็ก้าวมาขวางหน้าประตูไว้เขาบอกเธอว่าเขารู้สึกไม่เอ คารพและเธอไม่สามารถยอมรับได้หากจะเดินออกไปโดยไม่แก้ไขปัญหาซาร่าบอกเขาว่าการอยู่ในห้องจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง และเธอต้องการพื้นที่สำหรับคิดการสนทนาเริ่มรุนแรงขึ้นไมเคิลพูดเสียงดังขึ้นบอกว่าการจากไปจะเป็นสัญญาณว่าเธอไม่เต็มใจที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตสมรสของพวกเขาซาร่าตอบว่าการทะเลาะกันจนถึงเช้าตรู่ในคืนแต่งงานของพวกเขานั้นไม่สมเหตุสมผลในขณะนี้สถานการณ์ลุกลามเกินกว่าจะโต้เถียงกันด้วยวาจาจากรายงานทางนิติวิทยาศาสตร์พบร่องรอยการต่อสู้ทางกายภาพใกล้ประตูสิ่งของบนโต๊ะเล็กริมหน้าต่างถูกกระแทกจนล้มละ งอและแก้วใบหนึ่งหล่นลงบนพรมพยานในห้องข้างเคียงรายงานในเวลาต่อมาว่าได้ยินเสียงกระทบกับผนังดังสนั่นราวตีหนึ่งเวลาประมาณตีหนึ่งสิบนาทีตามมาด้วยความเงียบเสียงพูดคุยและเสียงตะโกนในช่วงเวลานี้เองที่ไมเคิลได้ทำร้ายซาร่าระหว่างการทะเลาะวิวาทจากการสืบสวนลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้รับการเรียบเรียงใหม่บางส่วนจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และคำให้การในศาลซาร่าล้มลงไปที่บริเวณเตียงซึ่งโทรศัพท์และของใช้ส่วนตัวของเธอกระจัดกระจายอยู่แขกคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามห้องโถงได้ยินเสียงวัตถุอีกชิ้น หนกระทบพื้น ต่อมาการสืบสวนยืนยันว่าเสียงที่สองคือโทรศัพท์ของเธอตกการเผชิญหน้าทางกายภาพยังคงดำเนินต่อไปในช่วงเวลาสั้นๆแต่สำคัญยิ่งรอยต่างๆบนเตียงและเฟอร์นิเจอร์ที่ขยับเขยื้อนบ่งชี้ว่ามีการเคลื่อนไหวไปทั่วห้องระหว่างการทะเลาะวิวาทไม่มีข้อบ่งชี้ว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีระดับเสียงในห้องลดลงแต่ยังคงมีเสียงเป็นระยะระยะที่แขกที่อยู่ใกล้เคียงได้ยินซึ่งรวมถึงเสียงอู้อี้และเสียงเคลื่อนไหวภายในห้องสวีทแขกคนหนึ่งโทรไปที่แผนกต้อนรับของโรงแรมเพื่อรายงานเหตุการณ์รบกวนเป็นครั้งที่สองเมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมมาถึงที่ประตูเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีพวกเขาเคาะประตูและประกาศตัวแต่ไม่มีการตอบสนองใดๆในทันทีหลังจากเคาะประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดไมเคิลก็เปิดประตูเล็กน้อยและแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าพวกเขากำลังมีธุระส่วนตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแนะนำให้เขาลดเสียงลงและออกไปโดยไม่เข้าไปข้างในเนื่องจากไม่มีสัญญาณบ่งชี้เหตุฉุกเฉิน ที่มองเห็นได้จากทางเดินไม่กี่นาทีหลังจากการเยี่ยมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหตุการณ์ภายในห้องก็พลิกผันครั้งสุดท้าย และไม่สามารถย้อนกลับได้คืน นั้นเองซาร่าถูกพบในสภาพอาการบาดเจ็บสาหัสซึ่งตามรายงานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพระบุว่าเป็นผลโดยตรงจากการถูกทำร้ายร่างกายช่วงเวลาที่อาการบาดเจ็บเหล่านี้เกิดขึ้นจริงได้รับการยืนยันจากการตรวจร่างกายแต่สอดคล้องกับช่วงเวลาระหว่าง สิบนาฬิกาห้านาทีถึง หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีไมเคิลโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินในบันทึกการสนทนาเขาระบุว่ามีการทะเลาะวิวาทกันและภรรยาของเขาไม่ตอบสนองหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน ถูกส่งตัวไปยังที่เกิดเหตุ และมาถึงโรงแรมภายใน สิบ นาทีพวกเขาเข้าไปในห้องสวีทและพบซารานอนอยู่บนพื้นใกล้กับเตียงแม้ จะได้รับก่อ หารักษาพยาบาลทันทีแต่เธอก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมได้ช่วยรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จนกระทั่งตำรวจมาถึงในเวลาต่อมาไมเคิลถูกควบคุมตัวโดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆและนำตัวไปยังกรมตำรวจดัลลัสเพื่อสอบสวนชั้นโรงแรมที่เกิดเหตุถูกปิดชั่วคราวเพื่อการสอบสวนเหตุการณ์ในห้องสวีทของโรงแรมถือเป็นจุดจบอันน่าเศร้าของสิ่งที่เริ่มต้นจากงานฉลองการแต่งงานเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ความขัดแย้งทางการเงินลุกลามไปสู่ความรุนแรงทางร่างกายอย่างรวดเร็วและเมื่อถึงช่วงท้ายของคืนนั้นผลที่ตาม หาก็ไม่สามารถย้อนกลับได้หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจดัลลัสได้ยึดห้องสวีทของโรงแรมไว้เป็นสถานที่เกิดเหตุมีการถ่ายภาพเก็บหลักฐานทางกายภาพและเก็บคำให้การของพนักงานและแขกของโรงแรมที่ได้ยินหรือเห็นสิ่งผิดปกติในคืนนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้ตรวจสอบลายนิ้วมือร่องรอยและร่องรอยการต่อสู้ทางร่างกายในห้องพักต่อมาแพทย์นิติเวชได้ยืนยันแล้วว่าสาเหตุการเสียชีวิตของซาร่าเกิดจากการถูกกระแทกอย่างแรงซึ่งสอดคล้องกับการถูกทำร้ายร่างกาย ไมเคิลแฮร์ริสถูกควบคุมตัวเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจดัลลัสได้อ่านสิทธิ์ของตนและซักถามระหว่างการสอบสวนไมเคิลยอมรับว่าเกิดการทะเลาะวิวาทกันแต่ระบุว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายเขาอ้างว่าสถานการณ์บานปลายอย่างไม่คาดคิดระหว่างการโต้เถียงกันเจ้าหน้าที่สืบสวนได้บันทึกคำพูดของเขาไว้แล้วแต่ยังคงสืบสวนต่อไปเพื่อกำหนดลำดับเหตุการณ์ที่แน่ชัดภาพจากกล้องวงจรปิดที่โถงทางเดินของโรงแรมได้รับการตรวจสอบแล้วแม้ว่าจะยังไม่มีวิดีโอภายในห้องสวีทแต่ภาพจากโถงทางเดินเผยให้เอ เห็นพนักงานโรงแรมเข้ามาที่ห้องพักสองครั้งหลังจากได้รับการร้องเรียนเรื่องเสียงดังภาพดังกล่าวยังแสดงให้เห็นเพื่อนของซาร่าเดินทางมาถึงล็อบบี้โรงแรมในเวลาประมาณตีหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีเล็กน้อยดูเหมือน จะเป็นการตอบรับการโทรศัพท์ของซาร่าก่อนหน้านี้แต่ถูกพนักงานโรงแรมเรียกให้หยุดไว้เนื่องจากกำลังดำเนินการฉุกเฉินอยู่ตลอดหลายสัปดาห์ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนได้รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมรวมถึงบันทึกของธนาคารที่ยืนยันข้อกล่าวหาที่ไมเคิลได้พูดคุยกับซาร่าคำให้การของพยานจากแขกในห้องใกล้เคียงสนับสนุนลำดับเหตุการณ์ของเสียงงด อังการกระแทกที่ดังและเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรม ต้องเข้ามาเยี่ยมเยียนในที่สุดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไมเคิลถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับสองตามกฎหมายรัฐเท็กซัส อัยการโต้แย้งว่าการฆาตกรรมเกิดขึ้นระหว่างที่ความรุนแรงในครอบครัวทวีความรุนแรงขึ้นอย่างฉับพลัน ฝ่ายจำเลยยืนยันว่าการเสียชีวิตดังกล่าวไม่ได้ตั้งใจและเป็นผลมาจากการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดที่ควบคุมไม่ได้ การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลเคาน์ตีดัลลัสฝ่ายโจทก์ได้นำเสนอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คำให้การของพยานและคำให้การของผู้เชี่ยวชาญจากแพทย์นิติเวชโดยเน้นย้ำถึงความรุนแรงของอาการบาดเจ็บของซาราและการขาดการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีก่อนที่จะมีการโทรฉุกเฉินฝ่ายจำเลยได้เรียกพยานหลายคนซึ่งระบุว่าไมเคิลเป็นคนที่ไม่ใช้ความรุนแรงและเน้นย้ำถึงความเครียดทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในวันแต่งงานพวกเขาโต้แย้งว่าไมเคิลลงมือกระทำการโดยอารมณ์ฉุนเฉียวและไม่ได้วางแผนหรือตั้งใจที่จะฆ่าภรรยาของเค หาตลอดการพิจารณาคดีคณะลูกขุนได้ฟังเสียงบันทึกการโทรฉุกเฉินของไมเคิลและได้เห็นภาพถ่ายห้องพักโรงแรมที่ถ่ายไว้ไม่นานหลังจากเกิดเหตุคดีของอัยการมุ่งเน้นไปที่การแสดงให้เห็นว่าการใช้กำลังนั้นรุนแรงเกินกว่าเหตุและเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ซาราเสียชีวิตหลังจากการให้ปากคำและนำเสนอหลักฐานเป็นเวลา แปด วันก็ได้มีคำแถลงปิดคดีฝ่ายโจทก์ขอให้ศาลตัดสินลงโทษในข้อหาฆาตกรรมขณะที่ฝ่ายจำเลยขอให้ศาลลดโทษฐานฆ่าคนโดยไม่เจตนาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะลูกขุนได้มีคำพิพากษาว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาระดับสอง ไมเคิลแฮร์ริสถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบแปด ปีในเรือนจำของรัฐโดยอาจได้รับทัณฑ์บนหลังจากรับโทษไปแล้วอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของโทษเขายังถูกสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ครอบครัวของซาราเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายงานศพคดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่นเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนแต่งงานของทั้งคู่ผู้สนับสนุนการตระหนักรู้ถึงความรุนแรงในครอบครัวใช้คดีนี้เป็นตัวอย่างของความรวดเร็วในการที่ข้อพิพาทระหว่างบุคคลสามารถลุกลามไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้ หลังการพิพากษาครอบครัวของซาราได้ออกแถลงการสาธารณะแสดงความโศกเศร้าและกระตุ้นให้ผู้อื่นขอความช่วยเหลือเมื่อเผชิญกับความขัดแย้งในความสัมพันธ์ไมเคิลไม่ได้ให้การในศาลแต่ก่อนหน้านี้ได้แสดงความสำนึกผิดในระหว่างการพิจารณาคดีกระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากคำร้องหลังการพิจารณาคดีถูกปฏิเสธ ศาลตัดสินว่ามีความผิดและพิพากษายืนตามคำพิพากษาและไมเคิลถูกส่งตัวไปยังสถานกักขังของกรมยุติธรรมทางอาญารัฐเท็กซัสเพื่อเริ่มรับโทษเหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบอย่างถาวรต่อทั้งสองครอบครัวที่เกี่ยวข้องชุมชนท้องถิ่นและผู้ที่ทราบข่าวคดีนี้ผ่านทางข่าวสำหรับครอบครัวของซาราการสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นทันทีและถาวรพวกเขาบรรยายถึงเธอว่าเป็นคนที่ห่วงใยและมีความคิดสร้างสรรค์เธอเฝ้ารอคอยบทใหม่ ในชีวิตเพื่อนๆของเธอได้จัดพิธีรำลึกที่เมืองโอคลาโฮมาซิตี้ซึ่งเป็นเมืองที่เธอเติบโตมาเพื่อรำลึกถึงคอว หามทรงจำและเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเธอสำหรับครอบครัวของไมเคิลผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เลวร้ายเช่นกันพวกเขาพยายามอย่างหนักที่จะคืนดีกันระหว่างบุคคลที่พวกเขารู้จักซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มีวินัยกับชายที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าภรรยาสมาชิกในครอบครัวหลายคนแสดงความตกใจกับเหตุการณ์ในคืนนั้นที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงด้วยโศกนาฏกรรม คดีนี้กระตุ้นให้เกิดการพูดคุยถึงการแก้ไขข้อขัดแย้งและอันตรายของการปล่อยให้การโต้เถียงบานปลาย โดยไม่มีการแทรกแซงองค์กรป้องกันความรุนแรงในครอบครัวในดัลลัสได้นำกรณีนี้มาใช้เป็นตัวอย่างในโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยเน้นย้ำถึงสัญญาณเตือนของสถานการณ์ที่ตึงเครียด และความสำคัญของการขอความช่วยเหลือก่อนที่ข้อพิพาทจะกลายเป็นความรุนแรง ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายที่ติดตามการพิจารณาคดีระบุว่า แม้เหตุการณ์จะเริ่มต้นจากความขัดแย้งทางการเงินแต่ก็แสดงให้เห็นว่าปัญหาส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกันสามารถผสานรวม และทวีความรุนแรงขึ้นได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่เกิดความเครียดทางอารมณ์ ความตึงเครียดที่มีอยู่การสื่อสารที่ย่ำแย่ และแรงกดดัน จากเหตุการณ์สำคัญในชีวิตก่อให้เกิดสภาวะที่ความขัดแย้งลุกลามเกินกว่าจะควบคุม ได้จากมุมมองที่กว้างขึ้นคดีนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่เคยมีประวัติความรุนแรงมาก่อนก็อาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้แม้เพียงเหตุการณ์เดียว ผู้สนับสนุนแนะนำให้คู่รักกำหนดขอบเขตการสื่อสารที่ชัดเจน และรู้จักหยุดการสนทนาเมื่อใดเพื่อป้องกันการลุกลามบานปลายต่อมาพ่อแม่ของซาร่าได้ร่วมมือกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในท้องถิ่น เพื่อจัดตั้งกองทุนทุนการศึกษาในนามของเธอสำหรับนักศึกษาที่กำลังศึกษาต่อด้านการออกแบบกราฟิก พวกเขากล่าวว่าต้องการให้ความหลงใหลในศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ต่อไปแม้ว่าชีวิตของเธอจะสั้นลงก็ตาม ไมเคิลเริ่มรับโทษจำคุกในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามบันทึกสาธารณะเขามีสิทธิ์ได้รับการพักโทษในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ แม้ว่าการปล่อยตัวจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในเรือนจำ และการตัดสินใจของคณะกรรมการพิจารณาการพักโทษ ทนายความของเขาระบุว่าไมเคิลเข้าใจถึงความร้ายแรงของการกระทำของเขา และแสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจที่นำไปสู่การเสียชีวิตของซาร่าคดีนี้ถูกปิดอย่างเป็นทางการในระบบกฎหมายแล้ว แต่ผลกระทบทางอารมณ์ และสังคมยังคงส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงคืนวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเป็นช่วงเวลาแห่งโศกนาฏกรรมและจุดเปลี่ยนสำคัญ สำหรับสาธารณชนในวงกว้างเหตุการณ์นี้ถือเป็นกรณีศึกษาว่าความขัดแย้งสามารถลุกลามบานปลายได้เร็วเพียงใดเมื่ออารมณ์มีอำนาจเหนือเหตุผลในอีกหลายปีข้างหน้าทั้งครอบครัวและผู้สนับสนุนชุมชนต่างมีความหวังที่จะสร้างความตระหนักรู้การให้ความรู้และการแทรกแซงตั้งแต่เนิ่นๆจะสามารถช่วยป้องกันโศกนาฏกรรมที่คล้ายคลึงกันได้ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องสวีทของโรงแรมดัลลัสเป็นเครื่องเตือนใจว่า หากความขัดแย้งไม่ได้รับการควบคุมอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้แม้ในช่วงเวลาที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตคู่ร่วมกัน